วันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 โรงเรียนสันติวนาได้จัดกิจกรรมสำคัญ เพื่อร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาธีรราชเจ้า ผู้ทรงเป็นองค์บูรพกษัตริย์แห่งกิจการลูกเสือไทย โดยในวันนี้ นายวสันต์หมื่นสอน ผู้อำนวยการกองลูกเสือโรงเรียนสันติวนา พร้อมด้วยผู้กำกับลูกเสือ นำโดยนายกวีศิลป์อิ่นแก้ว และนายสิทธิชัยปาติสัตย์ ได้นำลูกเสือเนตรนารี เข้าร่วมกิจกรรมศตวรรษามหาธีรราชนุสรณ์กิจกรรมเริ่มต้นด้วยพิธีวางพวงมาลา และพิธีถวายราชสดุดี ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความเคารพเทิดทูน และการรำลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ ที่พระมหาธีรราชเจ้าได้ทรงวางรากฐานไว้ ให้แก่กิจการลูกเสือ และระบบการศึกษาของชาติไทย พระมหาธีรราชเจ้า ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาเยาวชน ให้เป็นผู้มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ มีความเสียสละ และรู้จักการอยู่ร่วมกันในสังคม หลักการเหล่านี้ยังคงส่งผลต่อคนไทยในหลายยุคหลายสมัย และยังคงมีคุณค่าอย่างยิ่งในปัจจุบัน ภายหลังพิธีการ ลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนสันติวนา ได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสา ซึ่งเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกในการช่วยเหลือสังคม รู้จักการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และตระหนักถึงบทบาทของตนเอง ในฐานะพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ กิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ ไม่เพียงแต่เป็นการปฏิบัติตามหลักคำสอนของลูกเสือ แต่ยังเป็นการฝึกการทำงานเป็นทีม เสริมสร้างความสามัคคี และความสัมพันธ์อันดีในหมู่คณะ ลูกเสือเนตรนารีได้เรียนรู้การฟัง การแบ่งหน้าที่ และการร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อเป้าหมายเดียวกัน ตลอดระยะเวลาของการจัดกิจกรรม นักเรียนทุกคนจึงนับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญ ที่โรงเรียนสันติวนาให้ความสำคัญในการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันดีงาม ให้แก่ลูกเสือเนตรนารี เพื่อเติบโตเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติต่อไป ในโอกาสนี้ โรงเรียนสันติวนาขอร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหาธีรราชเจ้า และขอน้อมนำพระราชปณิธานมาสืบสานต่อ ผ่านการจัดกิจกรรมลูกเสือ เพื่อสร้างคนดี มีวินัย และมีจิตสาธารณะให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างยั่งยืน